หาถือเอาลูกแป๊บนึง หนูก็หนูก็คุยเลย
สวัสดีค่ะวันนี้เราก็ต้อง
สวัสดีครับ
เดียร์เดลสตอรี่ไม่ได้เจอกันมาหลายวันแล้ววันนี้เราก็อยู่ที่เที่ยวอะไรนะแถวเออเขาฟ้า โลกนะคะ อืม เดี๋ยวทุกคนอยากจะอยากดูวิวบ้างไปดูกัน เป็นไงคะทุกคนวิวสวยไหม
ใช่ใช่ครับ
นะ
ก็ไม่ร้อนแดดแล้ว
นี่กูมองค่ะเห็นไหมอ่ะ
จะไปไหมปะ
นะ ขอ
หนูไปด้วย
ก่อนที่ทุกคนบอกว่าบอกว่าฟังไม่ชัดหรอกเพราะว่ามันแบบ
หนูไม่ไปใช่ไหมพ่อไปคนเดียวนะ
ไปด้วย
ไปด้วยหนูบวช
ชื่อว่าเขาตาโต้ค่ะ
มาไป เอเรามารีวิวเต็นท์กันเลย ตอนนี้เราก็กางสมบูรณ์แบบแล้ว
พ่อดูดิ
เราใช้ เราใช้ทับ เราใช้ทับกลางนะ แล้วก็เสาสี่ต้น อ่ะ ขึ้นไปดูเร็ว
อืม
อันนี้น้องโมเดลกับพี่ไอเดีย
กาแฟเดียวรอละ
ทุกคนอาจจะว่าฝาแฝดแต่ไม่ใช่
จ้า โอเคเดี๋ยวพ่อพา
ไปไปทำไม
นี่นะคะโคมไฟก็มีด้วย
มาเรามารีวิวเต็นท์กัน
นี่เป็นไงทุกคนไฟนี้นะ
ก่อนนะ
โอ้โห
คะ มีด้วยพ่อดู
นี่มีหลังคาด้วย
นี่ทุกคนถ่ายไฟให้ทุกคนดูหน่อย
โอ้พ่อมี
อืม
นี่คือไฟนะ
พระอาทิตย์ทรงกลดด้วย
จ้า อันนี้ก็จะเป็นหน้าต่างนะ
เราเราเจอพระเราเจอลุงกินน้ำ
จ้า อันนี้เป็นหน้าต่าง แต่เราปิดไว้ก่อนเพราะว่าฝนมันสาดเข้ามา
พ่อหนูกลัวมันตกลงตรง
เอาไว้ตรงนั้น อ่า ด้านบนนี่ช่องดูดาว
ช่องดูดานะคะ
ตอนนี้ไม่มีดาว ตอนนี้ดูฝน
ดูหน้า
ทุกคนเห็นเม็ดเม็ดนั่นไหม
เห็นเม็ดนั่นคือฝน
มันเห็นไหมอะเห็นเม็ดไหม
เห็นไหม
ไม่ไม่ใช่ไหม
ตอนนี้มัน
ตรงนี้เป็นที่เก็บของ
เก็บลูกลาโต้กับแมสไปในนั้นอะ
ได้เก็บพวก
นี่อันนี้เอาไว้นอน
จ้า
คน
ฝั่งนี้หน้าต่าง
ใต้
ฝั่งนี้เราใส่เป็น
พ่อดูดิหนูนอนเลย
ใต้เนี้ยทุกคนใต้เนี้ยมันมีอันนี้อะกระจกใช่ไหม
ผ้ามุ้ง
เนี่ยนอนเลย
ค่ะ
พ่อไม่ตรงนี้สนุก
แล้วหนูจะดูดาวได้ไงอ่ะอ๋อเปิดตัวนี้ออกมาใช่ไหมเนี่ยเนี่
ใช่
ยเนี่ยนี่ไงพ่อเห็นไหมเห็นไหมพ่อเนี่ยมันเปิดได้ทุกคนทุกคนดู พ่อถ่ายทุกคนดูดิ
ไหน
นี่ไงนะทุกคนมันสามารถเปิดได้เห็นไหม
เปิดตรงนี้ไม่ได้นะ เพราะว่าเดี๋ยวแมลงเข้ายุงเข้า
ใช่
เดี๋ยวยกเข้าเดี๋ยว
ใช่
ดู
จะตกไปเล่นเลย
มันจะเข้าอะไรมันเป็นอันนี้มันเป็นอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ
เป็น เป็นพลาสติกใส
ใช่ยุงไม่เข้า
ยุงไม่เข้า
ตอนที่เรา
ถ้าเราจะเปิดดูดาวให้เราเปิดตรงนี้เห็นไหม ตอนนี้เราที่เราปิดคลิปไปมันมี ตอนนี้นะคะเราก็อยู่บนเต็นท์ที่สมบูรณ์ ตอนนี้มันก็ไม่ได้อะไรมาก
ไอเดียวหูมา
ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด
เดี๋ยวเหล็กไม่พ่อซิพ่อจะติดนี้ไว้
ใช่ นี่ใช่ไหม
ชื่นมาเบา
เหล็กนี่คือเหล็กนะคะทุกคนเห็นไหม
มาเลยมาเลยเย้
เนี่ยทุกคนบรรยากาศดี
เย้
อันนี้ก็คือบันไดลงไปนะคะ เห็นไหม ตอนนี้มันก็ไม่ได้
ๆเดี๋ยวนี้ติดชั่วคราวไว้ก่อนเดี๋ยวกลับบ้านต้องไปลบคม
โอ้
เดี๋ยวมันกินเต็นท์
เดี๋ยวมันอันนี้ใช่ไหมเดี๋ยวมันบาด
เดี๋ยวเต็นท์มันขาด
แล้วคนก็จะเจ็บขาด้วย
ยูฮู
ตอนนี้ฝนตกทุกคนอาจจะได้ยิน
เอาวางที่เดิมค่ะ อย่าถ่ายนานนะปิดด้วยเอาพ่อวาง
ตอนนี้เราก็จะลงไปเข้าห้องน้ำตอนนี้มันทางชันมากเพราะจับหนูดิ
เราก็เดินโมเดลอยู่ที่ลานกลางเต็นท์เขาตาโต้งค่ะ
ตาโต้
จ้าตอนนี้ก็
เรา ตาโต้มันก็จะเป็นแบบเหมือนวงกลม
ฝนจะตกแล้ว
ฝนจะตกแล้ว
ลมกำลังมาอยู่
เหมือนวงกลมมันนี่นะคะตอนนี้
อันนี้ดูทางขึ้นมานะครับ
ทุกคนเห็นข้างบนนั้นไหมพ่อขาข้างบนที่กางเต็นท์ให้เรา
นี่ทางขึ้นมาดูดิโอ้
คือชันที่สุดแล้ว
ประมาณสองกิโล
ชันแล้ว
ชันสุดๆ
นั่นนะคะทุกคนเห็นที่กางเต็นท์เราไหม
ชันสุดๆนะครับนี่รถ รถขับสองมาได้แต่ต้อง
เดี๋ยวจะขอให้ดูนะ
ต้องรู้จังหวะรถดีๆ
พ่อพ่อถ่ายข้างบนทุกคนเห็นเต็นท์กันไหมทุกคนเห็นเต็นท์พ่อถ่ายข้างบนหน่อย
มันจะถ่ายแค่ไหนเลยนะ เราไม่กล้าไปทาง
ตอนลงไม่เท่าไหร่หรอกตอนขึ้นนี่ลำบากมากเลย
ตอนนี้เราอยู่ตอนนี้จะ
ใช่มันจะชันที่สุดอะ ปวดขาที่สุดเลย
ตอนนี้นะคะเราจะเดินตรงนี้มาอีกแล้ว
เวลามาตอนคืนทุกคนระวังไม้เกี่ยวขา
ด้วย
เดี๋ยวให้เขาดูดูทางขึ้น
มันก็จะมีรูใหญ่ๆเขาเรียกว่ารูของแมง
นี่ทางขึ้นนะครับทางขึ้นลานกลางเต็นท์
คือตอนลงอ่ะไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ตอน
ไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ตอนขึ้นนี่
นี่เลย
ดูนะข้างล่างข้างล่างขึ้นมานี่
ดูเห็นไหมคะทุกคน วิ่งสุดขีดเลยนะลูกนะ
เกียร์หนึ่งห้ามเปลี่ยนเกียร์ครับห้ามยกด้วย รักษารอบที่ สองพันห้าร้อย ขึ้นได้แน่นอนนี่
ใกล้จะถึงแล้วปวดขา
ถึงยัง
ใกล้ถึงแล้วจะถึงที่คนนั้นน่ะ เจอแล้ว
หนูมาเที่ยวที่ไหนคะ
ผมมาเที่ยวที่
เขาตาโต้ง
เขาว่าต้นเป็นเพื่อน
แม่นี่ไง
ราชบุรี
ด้วยเดี๋ยวหนูจะพาเพื่อนๆมาถ่าย
นี่ก็เด็กวัด
ชื่ออะไรคะ
นะนี่เด็กวัดบอกว่าไม่ใช่เด็กวัดมึงตั้งใจฟัง นี่กินที่นี่มาก่อนแต่จะวิ่งดูที่มาก่อน
ไม่นานอีกไม่นาน
หมุนด้วย ทำตุ๊กตาหันหน้ามาด้วย ทำตุ๊กตาหันหน้ามา โนเร็วไงเป็นตุ๊กตา
ไม่มี
เอาตูดมาให้แม่ดูไงอ่ะ
รู้ไหมบอกเหรอ ไหนพ่อ ถ่ายคลิป พ่อเวลามองมันจะตาลายเห็น เอ้ยไม่แม่เอาไปด้วย พ่อพ่อ แม่ มันจะออกมาจากก้อนหินใหญ่ๆเริ่มเริ่มเริ่มถ้าก้อนหินจริงๆมันจะมีตัวเดียว
เบลล่าพี่ของตัวเองก็มีอ่ะ
แอบค่ะ กินน้ำ
ไหนลุงกินน้ำอยู่ตรงไหนลูก
ข้างหลังน่ะ
ข้างหลังไหนชี้พึ่อยู่ไหน ไหนโอ้ย
เห็นไหม พ่อตรงนั้นมีกี่สี
นี่ตรงเขานี่ไงเห็นไหมสีแดงสีเขียวเห็นไหมลูก
อ๋อ
นี่ไงอันนั้นตรงนั้นคือลุงกินน้ำนะครับตรงช่องเขานั้น
ที่จะเห็นไหมน้ำมันจะลอย
อืม
นี่ที่เรามาไหว้พระไว้
เขาลูกโน้นจะเป็นพม่านะครับเป็นฝั่งพม่าลูกโน้นเลย
นี่เราโยนก้อนหิน นี่ก้อนหินแตกเลย
ค่ะ
มันจะถ้าใครโยนก้อนหินมันจะมีแมงเม็ดเม็ดอยู่ใต้ในในก้อนหิน ถ้าพี่โยนพี่จะโดน
มาลูก มา ดูน้องหน่อยน้องกินข้าวหมดเลย มา กินหมดเลยไหมมะ
จับได้แล้ว
ได้เวลายัง
นี่ ตอนนี้ก็เป็นเวลาสองทุ่มเราก็อยู่ที่ลานกลางเต็นท์
ค่ะทุกคนตอนนี้พี่สั่นแล้วไม่เชื่อทุกคนดู
เขาตาโต้ ไหน น้องโมเดลอ่ะเรานี่เรากำลังจะไปอาบน้ำกัน
ไปอาบน้ำกัน
เราสั่นแล้วนะคะทุก
ค่ะ
อะไรยังอาบน้ำเลยโอ้
คนดูนะไม่เชื่อว่าพี่สั่นจริง
เออเดี๋ยวพี่สั่นเลยเดี๋ยวพาพี่ไปอาบน้ำก่อน
เออ
ฮะ เราไปด้วย
จ้าเดี๋ยวรอแม่ก่อนแม่กำลังเอาของก่อน
เนี่ยเอากับรถคันนี้ไปเนี่ยรถนั้นแหละ
ครับ
เรารู้ว่ามันจะขึ้นเขา
ยากไหมครับ
เสร็จยัง
เป็นได้ไหม
อ่าตอนนี้เรากำลังจะไปอาบน้ำกัน
เฮ้ยได้หมดเลย
ไปลูกปะ
มาลูกมา
เดี๋ยวเดี๋ยวมา
จับดีๆนะ
รับ
ให้ผีเป็นใช่ไหม
ไปเลยโอ้โห
เออเออเออ
เฮ้ย จอม จับน้ำดีๆนะ
จับดีนะโมเดลอ่ะ ขึ้นบนถังใช่ไหม
สุดสุด อืมนั่นแหละ จับดีๆลูกจับแน่นๆอ่า เออจอดตรงนี้จะได้กลับรถกัน เออ จอดตรงนี้แหละ ห้องน้ำอยู่ไหน
ข้างล่าง มาอาบน้ำนะ รถโฟร์วิว ไปลงตรงนี้ไปอาบน้ำกัน
โอ้โห
ไม่กลัวค่ะ นี่ไงพ่อส่องไฟให้ อ่ะ ลงมา
นี่ไง มีห้องน้ำอ๋อเออ
นี่ไง อ่ะลงมาเร็ว
ใช่
ตอนนี้เรากำลังจะไปอาบน้ำค่ะ
หนูกลัวหนูกลัว
ไม่กลัว ไม่กลัวลูกเรามาด้วยกันหลายคน
เดี๋ยวเดี๋ยวรอแม่ก่อนคิด
หนูกลัว
ให้แม่ก้าวไปก่อนไป
ไป
เออจะได้
เดี๋ยวลงไป
กลัวหนูหนูชัน
เออ มัน เนี่ยเขาทำมันไปไม่ดีนะ คือพ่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 อต้องอยู่หลังสิ
อืม ไป
เออกล้องไฟไปอยู่ข้างหน้า
ไป
ไป ไปลูก
ไปลูกเดินไปเร็ว
เอ้ยถึงแล้ว
ถึงแล้วห้องน้ำ
ทางกลับไปทางนั้นใช่ไหม
จ้า
ทางกลับก็อย่างนี้แหละลูกเออมาทางนี้มันกลับรถง่ายๆ
ไป ใครจะอาบก่อน
กดฉี่เดี๋ยว ช่วยขอฉี่ก่อน
พ่อกูจะไป
ไป
เร็วๆดิ
เปิดไฟ
ปิดปิดตรงนั้นล่ะ
เราจะเริ่มเตรียมตัวกลับ ไปที่เต็นท์เราแล้วเรามาอาบน้ำ
มาขึ้นเร็ว
แน่นเลย
ทางทางใช่ไหม โอ้ไกล จากนี้นะนั่น ไกลแล้ว ทางที่ไหน ไหนอะโอ้โอ้
นี่ทันเลยอู้
โอ้โอ้ อ้า ชันอีกหน่อยนะ อ้า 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 ปิดรถเลย
นี่ เราก็ขึ้นมานอนแล้วบน rooftop เต็นท์ นอนได้สี่คนพอดี
อืม เดี๋ยวเรามาปิดไฟดูดาวกัน
อ่ะเรามาปิดไฟดูดาวกันอ่ะหนูขึ้นปิดไฟเร็ว ใครกดข้างหลังนะ มันมีข้างหลังกด
นี่เหรอ
ใช่
วันนี้แป๊บเดียว
น้องพ่อกดเองนะ บอกลงมาพร้อมกันก็ไม่ลงมา ลองขึ้นไปอีกรอบนึงไหม ไม่ลองขับขึ้นไปแล้วขับลงมาใหม่
ทางนั้นแล้ว
พ่อไม่เอาทางเริ่มตก
ทางนั้นมันโคตรเสียว
เนี่ยดูดิข้างหลังเนี่ยทาง
อืมไปเดิน ไปเดินเหนื่อยไหม
เดินลูกเดิน
ทำไมไม่มาพ่อ
พ่อ พ่อ
หืมนะ
พ่อจับมือหนูหนูกลัวโอ้โห
โอเค ไปเดิน
อัน อันนั้นโคตรสูงเกิน
ไม่ลงมากับพ่อ เดินไกลเลย
ก็ขาหนูมีสองขาเออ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  เออเดินดีๆ
หืมจะขึ้นในใหม่เหรอ <laughs> ไอเดินไปรถอยู่ตรงไหนอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดินมาไกลเดี๋ยวเดี๋ยวรอต้องนาน
อืม
ไหวแล้ว
โอเคอ่ะหยุดก่อนรอ